พี่น้อง มึงดูละน้ำแข็งน้ำแข็ง เหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมนี่ย่างไปบ่ได้เด้จ้าพี่น้อง เออ หัวสิฟาดพื้นแตกจ้า ย่างต้องระมัดระวังจ้าพี่น้อง เมืองนอกหน้าหนาวก็จั่งซี้ละจ้าพี่น้อง พากันมาซื้อกับข้าวจ้ามาซื้อผักซื้อแนวอยู่แนวกินจ้าพี่น้อง เบิ่งแหน่พู้นน่ะ อากาศหน้าหนาวเบิ่งก็ดูพี่น้องเอ้ย เมืองนอกผู้ใดว่ามันบ่ลำบากจ้าหน้าหนาวหน้าหิมะตก ทั้งฝนทั้งหิมะพี่น้องเอ้ยเบิ่งดู เบิ่งได้บ่ เบิ่งพู้นน่ะ ลำบากแรงหน้านี่จ้าพี่น้องจ้า เนาะต้องทนเอาจ้า พู้นน่ะ มึงดูพู้นน่ะผู้ลางคนกินขนมแล้วปานเด็กน้อยเด้พี่น้องเอ้ย ยายภาดาก็แข่งฝน แข่งฝนแข่งหิมะ ถ่ายคลิปจ้าพี่น้อง รักษาสุขภาพเด้อจ้า เพราะว่าอยู่เมืองไทยเมืองน่ะโอ้ยเมินเมินจ้าพี่น้องไปละจ้า